เขาทำไผจะเสาแรกไผจะ จุดโทษทัดแบ็ก มึงไอ้ดีคุยไอ้ดีนะถ้ายี่สิบนาทีพวกเขาเห็นร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากับจบเลยนะโอเคไป
ยิง ยิง
ไป จบ จบ เย้เอาอีก
เกมหนาวัน
ดีดู น้องการจบ
นนคนเดียวไป
ดีมากดีมาก เลี้ยวขวาพี่เลี้ยวขวา เย้แล้ว โอเคโอเค เออแล้วไปเร็วเร็วไปไปป้องกัน เย้ เย้
บีบลูกบีบลูกเลยครับ เยี่ยมมากด้าไอ้ด้าจะเยี่ยมเถอะวะด้าสวนไปด้า
ไปไปกลับบ้านที่เหลือกลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค
สองสองชกซ้าย
กลับมาไปเลยเย้นั่นแหละ
เดิน
โอ้เยี่ยม
อัพอัพ
เย้ เย้ไปไป
เร็วจัดเลยใครไม่วิ่งไม่มีใครทันมึงแล้ว
จบ
จะไล่มันลง
เออ จบนะ ขอสิบลูก ขอสิบลูก
ได้ หนึ่งศูนย์
ต่อเลย โอเคนั่นแหละตาม
หนึ่งศูนย์
โอเค เย้
ทีเดียว
นั่นก็ไม่ได้เล่นนะ มันส่งไปตรงนี้ เอาสอบนี่